สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่มื้อนี้ยายพรตำอีกแล้ว ปลาร้าต้องเพิ่มเลยนี่ เบิ่งกันคักเลย มื้อนี้ส้มตำอีกแล้ว ฝีมือยายพรคนโก้ โชว์แต่เรื่องคนอื่น <laughs> เป็นจังได๋ เผ็ดดี
ก็รู้ว่าสองลูกใส่พริกหมดเลย
โอ้ย
พอแล้ว เปรี้ยวไหม
ปลาร้า ปลาร้าเติมลงอีก
หมดแล้ว
โอ้ย โอ้
เกลือก็ได้
จาง ใส่เกลือ ใส่เกลือ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาเทลงเยอะๆ เลย
มันเค็มแล้วนะ
มันจาง เป็นนัวนัวแล้ว นี่ อันปลาร้ากะหมด
จะว่าเป็นนัวสิบ่
เออ เป็นนัวหมดแล้วนะ วันนี้ยายพร
มะนาวใส่ไหม
มะนาวพอแล้ว อร่อยจังเลยนะยาย นี่
เผ็ดโลด
มากินข้าวนำกันนะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คือเก่า มื้อนี้อาหารส้มตำ ส้มตำนี่กินได้ทุกมื้อ มีแต่คนนี่กินบ่ได้ กระเพาะรับบ่ได้ เจ้ากินส้มตำนี่ส่วงเลยเด้นี่ อันเหล้าขาวเจ้าคืนนี่
บ่มัก คันตำมันอื่นกินอยู่
อ๋อ ตำบักหุ่งเพิ่นบ่ค่อยมักปานใด
เป็นลงขาว
รุ่นนี้มีลงขาวเลยเด้อนี่ เพิ่นไปแปลงเพศมาหมดแล้ว <laughs> มา เดี๋ยวข้อยสิกินให้เบิ่ง ข้อยนี่กินได้ตลอดแล้วตำบักหุ่งเนาะยายเนาะ ตำนี่กินบ่ได้เนาะ
ยายบอกว่าจะกลับบ้าน
โอ้
ยังไม่เอาเลยเหรอ
ขาดปลาแดกหน่อยหนึ่ง แต่เป็นตาแซ่บอีหลี เบิ่งคักเลย ผักเลยยาย มีผักบ่
บ่ ผักมาแต่ไสบ่
เทเลย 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 พริกดิบซ้ำ เป็นตาแซ่บอีหลี โอ้ เจ้าเนาะ เฮ็ดให้ข้อยน้ำลายเหื่อยเลย มา กินบ่เจ้า ส้มมา
กิน
นี่ มา
ไม่มียาย เฮ้ย เมื่อเช้ายังตำอยู่เลย ซุปหน่อไม้
โอ้ย มันก็หมดเป็นนะยาย มันก็หมดเป็นนะ
ดูนี่ไหม ซื้อก็ดี
ตำบักหุ่งที่ไหนมัน
หมดไปได้ไงอ่ะ
หมู่ที่ไหนมันจะมีตลอด 24 ชั่วโมง กินบ่เจ้า มื้อนี้ข้าวปุ้น ฮะ โอ้ กินเด้อ มันก็อยากเด้อ มาพ่อแม่พี่น้อง ส้มตำยั่วๆ มื้อนี้คือเก่า ฝีมือยายพรนะ ตั้งแต่มาอยู่กับคนลาวนี่เพิ่นตำส้มแซ่บเด้อ แต่กี้อันตำบ่ค่อยใส่ปลาร้าเนาะ พอมานี่เพิ่นติดใจปลาร้าแล้วเนี่ย น่ากินมากเลย โอ้โห
เมื่อเช้ายังมีอยู่สี่ห้าถุงเลย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่ลูกบ้านเพิ่นให้มาเด้อ ตั้งแต่มื้อนั้นพุ้นแหละ แต่มื้อซืน
กินซุปหน่อไม้
เราก็เก็บไว้แล้วก็อุ่นมากิน
หมดเฉยเลย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ได้ซื้อกับข้าว ลองจับเบิ่ง สิได้ถ่ายรูป จับโชว์ เงียง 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 เงียงลง เออ เออ พอ นี่ มา กินข้าวกับสาวลาว โอ้โห เมาๆแน่ แบบกินเบียร์เมาๆแน่นะ แบบแล้วก็มากินส้มตำ สุดยอด ยาย กินไหม มา มา มาดิ ลองชิมกินด้วยกันดิ มา บัดนี้
โอ้ย จะนั่งอะนะ
ขนมจีน ใช่ อันนี้บ่หม่องนั่ง โอ้ย คนหน่อยเอ้ย
แบ่งด้วย
ยาย นี่เขาเรียกแกงอะไร เอา เดี๋ยวจะมาถามยายนะทุกคน บางคนเขาบอกผมแล้วนี่ แต่ผมจะมาถามยาย
แกงเทโพ
หา อู้ เราฮู้เด้อ ผมคิดว่าผัดหมูใส่ผักบุ้ง
แกงเทโพ
โอ้ เราฮู้เด้อ ถือว่ายายเป็นคนไทยจริงนะ ถ้าไม่รู้เหมือนผม ต้องเป็นคนต่างบ้านแล้วยาย
ผัดหมูเขาไม่ใส่กะทิ เขาใส่กะทิ
ใช่ไหม
มะขามเปียก
โอ้
ใส่กะทิ ใส่มะขามเปียก
คงกินแซ่บๆเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
แกงเทโพหมู
มากินข้าวนำกันเด้อ
ผักบุ้งเขาจะใส่ปลา
ฮะ
เขาใส่หมูเขาเรียกแกงเทโพ
กินได้บ่เจ้า ส้มตำเผ็ดได๋
เผ็ดนะ ไม่ได้ ไม่รู้
เอากินแต่ข้าวปุ้นบ่
มะละกอสองลูกแล้วก็ใส่พริกหมดเลย
ถืกใจ ใช้มะเขือหั่น มะเขือของแก้มหั่น วันนี้แซ่บนะ วันนี้นะ ยายพรก็ไม่กินด้วยนะ แบบตำพิเศษแซ่บดี
เขาเทาได้หั่น
นี่ สุดยอดเลย
เอาเนี่ย
เอาตักกันกิน แบ่งกันกิน
เอาออก
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ อาหารบ่มีสังหลายเนาะ กินส่ำนี้พอ กินส่ำนี้พอแหละ
เอาไปทางเขา
เออ
อุ้ย เผ็ดเลย กินได้เหรอ กินเผ็ดไม่ได้